โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปปั้นเจมมืดแม็กนะครับ กบผมก็รอมานานนานนะครับ กว่าจะได้นะครับ กว่าจะมีนะ เราก็เอาอันนี้นะครับ เจมมืดตัวนี้ ยัดให้ตัวนี้เลยนะครับ <laughs> โอเค มา เราไม่ต้องเสียดายนะครับ เรามีไว้2ตัวมันก็เท่านั้นนะครับ เราก็จัดยัดไปเลยครับทุกคน เปี้ยง เจมมืดของเราจะแม็กแล้วนะครับ กบหวังว่ากบจะพอนะ ผมสาเก็บมาตั้งนานนะครับสำหรับกบม่วง โอ้ยเก็บมาโอ้โหมันอันนี้มากเลยครับทุกคน กบม่วงมันเก็บยากอะ มันหามันได้เดือนละตัวนึงครับ พิเศษก็กิจกรรมมันก็จะแจกเยอะหน่อยนะครับสำหรับกบม่วงนะ เจม่วงของเราก็จะแบบเฉิดฉายกับเขาแล้วนะครับ แม็กยังตกใจนึกว่า <laughs> กบม่วงไม่พอนะ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ โอเค เจมม่วงของเรานะ โอ้เราต้องหาแบบ ตัวยัดให้มันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัดไปตอนที่อัพเสร็จนะครับ โอเคครับ เจมมืดเราก็ Max240 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจมมืดเรานะ เราก็จะใส่เกียร์ไปตามนี้เลยนะครับ ช่องชิ้นกลางผมก็จะใส่เป็น ผมจะเน้นแบบ ระยะเวลาการสร้าง ranger นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ ดูอัตราความแม่นยำของเรานะครับ ก็จะอยู่เกิน100นะครับ ประมาณ101นะครับ ผมจะพาทุกคนไปทดสอบกันเลยสำหรับเจมม่วงเนี่ยว่ามันจะเก่งแค่ไหนนะครับ มันอาจจะเชิงไม่แบบ แบกทีมอะไรหรอกนะครับสำหรับเจมม่วงในความคิดผมนะ เจมม่วงในความคิดผมก็คือเป็นตัวที่ตัดแร่ใช้ในทางคอมโบแล้วก็ ใช้ในทางคอมโบนะครับ แล้วก็ใช้ในทางปั่นป่วนศัตรูนะทำให้แบบ แปลงร่าง ยังบัฟอยู่นะครับ เปี้ยงนี่ไง <laughs> มาแล้วครับทุกคนดูดิเจมม่วงแล้วแบบแปลงร่างไปเพียบเลยนะ ดูได้เลยนะครับ นี่โอ้ดูดิว่าแปลงร่างดีไหมครับ อันนี้ ผมจะไปทดสอบให้เฉยนะครับ มันเป็นแค่ ranger มันอาจจะแบบหลบไม่ดีนะครับสำหรับตัว ranger นะ สำหรับ monster ในด่านนี้นะครับ ถ้าไปในใช้ใน PVP จริง ผมก็มั่นใจตัว ranger ของเจมมืดอยู่แล้วครับ ว่ามันแปลงร่างได้ดีพอสมควรนะครับ นี่นะ มันก็แบบเป็นหินรัวๆเลยนะครับ ดูได้นี่เห็นไหมเป็นหินเลยนะ skill มันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป รีวิว PVP เลยนะครับ บวกกับ นี่ผมจะให้ดูนี่ เห็นไหม เห็นเบลรี skill กับเจมมืดไหมครับ นั่นแหละเจมมืดของเราอยู่นี่ไงครับ ก็บวกกับเบลรี skill นะ เลือดก็50ล้าน ประมาณ เดี๋ยวรอหาเกียร์เทพๆใส่ให้เจมมืดช่องกลางนะครับ ว่าเจมมืดของเราเนี่ยจะแบบตึงแค่ไหนนะ โอ้ย เราไปเจอทีมนี้กัน ไหวไหมไหวไหม ทีมผมนี่นะครับ จะเน้นไปทาง combo ตัดแร่นะครับ combo ตัดแร่ตัดเกิดนะครับ เราเจมมืดแล้วได้เอามาใส่นะครับ นี่ก็ cooldown ไว้หน่อยนะครับสำหรับเจมมืดเรานะ ก็ถ้าจะใส่รองเท้านะ ถ้าใส่รองเท้าก็จะลดแร่อุ้ยนี่ไง โอ้โห ดูดิครับทุกคน PVP ก็ใช่ย่อยนะโอ้ยแปลงร่างเลยครับทุกคนดิ ถ้าแปลงร่างนี่เท่ากับโอ้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ขยับอะครับทุกคนดูดิ คือโหความเกรียนของมันครับทุกคนดูดิ ใช้หลีกสูงได้เลยครับ ผมรับประกันนะครับสำหรับเจมมืดนะ เพราะว่า skill แม่นครับ ผมก็ใส่ skill แบบ 80 เลยนะครับ อัตราความแม่นยำทักษะนะ เจมมืดของเราจะตึงอยู่ไหมทีมนี้อุ้ยโกบินผ่านนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะลองไปเจอกับมิลิโอดัสฝั่งนู้นก็เจมมืด max เหมือนกันนะครับ เราก็จะไปประลองกันนะครับ ว่าเจมมืดใครมันจะเหนือกว่ากันนะ ไป ลุย เอาลืมเรียกเจมมานะครับ เจมอยู่ในทีม2นะ ว่าไงครับ เจมมืดฝั่งนู้นเขาก็ยืนได้นะเอาเขาตาย เจมมืดฝั่งนู้นเขาตายนะครับ เดี๋ยวรอเจมมืดเราแบบเปลี่ยนร่างแปลงร่างศัตรูนะครับเนี่ยเริ่มละ เจมเราเริ่มแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็จะแปลงร่างนานหน่อยนะครับสำหรับแม็กนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็จะ มันคูณกับเลเวลนะครับ คูณกับเลเวลของการแปลงร่างยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ มันก็จะแปลงร่างได้นานเท่านั้นนะครับ นี่เอาละฝั่งศัตรูก็เริ่มแปลงร่างเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าเจมมืดแบบปั้นมาคือแบบเอ้ยมันเก่งขึ้นนะครับ ทุกคน max นะ แค่140ผมก็รู้สึกว่ามันเก่งนะดูดิ โอ้โห ดูดิแปลงร่างศัตรูเป็นหินหมดเลยครับ ทุกคนดูดิ อีกอย่าง ใช้ยาวๆครับสำหรับเจมมืดนะ เพราะว่าส่วนตัวเจมมืดนี่มี ตัดแร่ด้วยครับ ใช้ในทาง combo แร่หนืดก็เข้าทางผมพอดีเลย ผมกะว่าจะปั้นเจมมืด max พอดีเลย เพราะว่าผมสุ่มไม่ได้โคนี่สล็อตนะครับ สำหรับเจมมืดนะครับ ผมจะอ่าน skill ให้นะครับ skill แรกก็จะเป็นเพิ่มความเร็วการโจมตี 200% นะครับ 7 วินาที แล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ ส่วนตัวก็มีอัตราความแม่นยำทักษะละ ยังมา buff อัตราความแม่นยำอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีกนะครับถ้าแบบ เพิ่ม buff ให้ ตัวรี skill ตัวรี skill ก็จะรี skill แบบโอ้โหรีอย่างนั้นเหรอผมจะไม่เกรียนไปหรอครับ แล้วก็ skill ที่2ก็จะเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ เปลี่ยนสภาพศัตรูระยะเวลาคูณกับระยะเวลาคูณกับเลเวลนี่นะครับ เห็นไหมระยะเวลาเลเวลคูณกับ 0.05 นะครับ แล้วก็ลองเอา 240 ไปคูณดูนะครับ มันก็จะได้ค่าตรงนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปคูณให้ทุกคนดูเลยนะครับ 240 นะครับ 240 คูณกับ 0.05 ก็จะได้ประมาณ 12 วินะครับทุกคน ก็จะแปลงร่าง 12 วิสำหรับตัว 240 นะครับ ผมถือว่าตัวเนี่ยใช้ได้ดีในลีกเลยนะครับ ไม่ว่าจะลีกเพชรหรือลีกมาสเตอร์ ถ้าตำนานถ้าทีมใช้ตัดแรกก็ใช้ได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ